มันบ่อายดอกเปิดเผยเปิดเผย อันคนเบงซอยก็เต็มอยู่แม่ บาด กินยาเฉยพุ่นแล้วอีกโดนใช้เวลาน่ะ โอ้ยนั่งขากันเลยตัวบ่ เป็นยากบ่สั่ง
ตาถอย โอ้จะขยับ
น้ำเมียกมันออกหลายแล้วแต่ว่าถ้ามันนั่งปุ๊บมันนอนปั๊บแล้วแม่นโลดละ
ถอยก้าวถอย ก้าวถอยพี่ชีไทยพี่ไทยบ่ได้
ผากเอ้ยเสียงตดล่มออกหีดังปูดเพิ่นว่า
กูเลย อ้าวพี่ไทยบ่เห็นหรอก
เอาเร็ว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 
เร็วเร็ว เร็วเร็วมันสนุก
เออน่ะมันสินอนแล้วมันสินอนแล้ว
เย้
ฮึดโอ้ ออกมาแล้วออกมาแล้ว อึด อึด ฮึดเจาะใจเจาะใจออกมาแล้วเหลืออืดเอาเบงอีลาเบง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 
ออกมาแล้วพี่ก้าวจมูก
ดูออกมาแล้วออกมาแล้วเออได้แล้วเอ้ยมาแล้วเว้ย
บอจมูกมันออกมาแล้ว
อืด
อย่าห้องเสียงดังเดี๋ยวมันเข้าไปคืน
อืดบ่ออกบ่เข่าดอกหนึงลูกมันห้องแบ่อยู่ ที่มันว่าตดน่ะบ่ได้ตดดอกมันห้องลูกน้อยมัน อืดโอ้ยลิ้นออกแล้วแดดสมอเล่กลางคันบุดลุกล้นตุ๊บ ล้นตุ๊บ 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 ถอย โอ้โอ้ไปทางพุ่นไปทางพุ่นโอ้ยล้นล้นถอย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  สั่งภาพจำเป็น <laughs> สั่งภาพสั่งภาพหา <laughs> โอ้ มันแล่นหนีไปทางพุ่นแล้วเห็นบ่น่ะ บ่คือดอกถอยเด้อหมู่มึงอย่าไปมันเด้อ อย่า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 
เอาไว้ล่ะ
เบงลูกเบง เบงเลยหล่ะเริ่มเบงเริ่ม
ยังไม่รู้ว่าคำ
สู้ๆลูกสู้ๆ
ไม่ตอนนั้นพี่กินข้าวอ่ะแล้วก็มีคนบอกว่างัวมันกำลังจะคลอดลูกแล้วแม่บอกว่าเฮ้ยอ่ะอันนี้มันจะคลอดลูกแล้วแล้วพี่ก็มาแล้วพี่ยังให้วางกระเป๋าแล้ว ขามันก็ออกมาพี่เห็นแล้วพี่เลยไปเรียกเองไง
จะอีหยังดอกอยู่น้ำดากกูจะกระดินโอ้ย
โอ้ย อ่ะมงค
กูโต๊ดใส่ดากซะดอก
ล มงคลเอ้ยมงคล
อืด อืด เร็วๆเบ่งเร็ว
ต้องให้มันนอนอ่ะ
เดี๋ยวมันมาถึงสูตรมันคายอยู่ เดี๋ยวมันก็อันนี้นอนลง พี่น้องเอ้ย ข่อยสิมาเป็ดแม่จะหมอบเบิ่งงัวออกลูกมื้อนี้ เกาะเสาไว้ญาติแม่มันไล่ส้น เบิ่งสภาพเด้อนี่ <laughs> เบิ่งสภาพเบิ่งสภาพ เอาเร็วๆคลอดเร็วๆ อืด
โอ้ลูกมันจะหล่นแล้ว
ดูมันสิหล่นแล้วถอยถอยถอย มันบ่ให้เห็นเลยว่ะ ฮึ เฮ้ถอยหัน เฮ้อ โอ้หล่นแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยใกล้ชิดที่สุดใกล้ชิดที่สุดตุ๊บ ตุ๊บ ออกแล้วออกแล้ว
ไปหวนหัวมันหลายให้มันนอนแน่ หัวมันต้องนอนออกลูกได้อีแหงมึงขาหักเขาว่า
โอ้ย
ใกล้ติดบ่บ่โอ้ย โอ้มันนอนละยายมันบ่นี่ดอก บ่ทับบ่ทับ เออบ่ทับ ถอย
แม่จะมอบเพศยิ่งเพศใต้
เฮ็ดเดี๋ยวบ่ทันได้เห็นว่ะถอย เฮ้อเดี๋ยวสิเบิ่งหีมันก็เดี๋ยวมันลุกดอกยาย ถอย
โอ้ย
อู้ตัวใหญ่แห้งว่ะยาย ยาย
พอแล้วเด้อ
ยายป้อม
นี่
ยายป้อม
แล้วเด้อ
ตัวใหญ่แห้งขนาดเลย ออกแล้วตัวบอกยังไงเลยนายพี่
อาตาน
ถอย
ขอบไม่ใหญ่เนื้อนะมึง
โบอาตานมึน
ถอย
เอา
นี่ว่านี่
เอาช่างภาพกำลังพอดีเลยเอา
เออดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้วเลี้ยเลี้ยลูกมึงเด้อ
พี่ดูท่า
อึด อึด แม่มันบ่ลุก ลุกเร็ว แม่มันลุกกะโอเคเลย ขามันบ่ทันออก แม่มันบ่ยอมลุก
เหลือขา ขาบ่ทันออกหมด
ว่าอาผู้ว่ะ
อาผู้
ตัวผู้ ผู้ ตัวผู้ ตัวผู้ แต่แม่มันบ่ยอมลุกอยู่นี่ ห่านี่ ลุกวะ ขาลูกสิออก มาไปเป็นหมอตำแยมา
อี นี่คือกาจับ
เนาะ ก็จังซี่ว่าแม่มันบ่ลุกเนาะ
ดึงออกเลยนี่นะ
จังซี่แหละ แม่มันบ่ลุกเนาะ
เหลือแต่
เดี๋ยวมันหลุดของมันเอง อย่าไปเฮ็ดตัวนั้น ตัวผู้ครับ ผู้หื้อแม่วะ <laughs> ตัวผู้ยาย หำ หำ โอ้ย มึงจะมาลูบหยังกู ถอย ตัวผู้ ตัวผู้
ออกเสร็จแล้ว เหลือแต่ ชื่อหยังอีน้องปอย อาคำผาน อาคำผาน
ตัวหนาฮักขนาดเลย
เอาไปแบ่งกันมา
มึงมาซื้องัวเฮาได้ปูนมาตั้งนะ อาคำผาน
ยาวชูลวดเลยนาย ยางอ้วนเลยอะ ญี่ปุ่น บักยางใหญ่เลยอะ โอ้ โตบักใหญ่เลยอะ ตั้งแต่ออกมานี่เพิ่งเห็นตัวนี้เลยใหญ่แฮงเนาะ ยาวสุลวดพร้อมแหม
คือทศพลนะ ทศพล ว่าแต่คำผาน
แม่มันก็ใหญ่ ลูกมันก็ใหญ่เนาะ
แม่ ลูกอาภาพสิ